เอาละครับ กลับมาต่อกันใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะครับ กับ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ โอเค ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจของแฟรงคลินนะครับ ที่จะไปทำภารกิจลอบสังหารให้กับเรเซอร์ครับ ภารกิจนี้จริงๆแล้วทำได้มานานมากนะครับ แต่ว่าผมขอเลือกทำหลังๆจริงๆตรงนี้แนะนำว่าให้ทำเป็น quest หลังสุดเลยก็ได้ครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถทำได้นั่นเองครับภารกิจเนี่ยจะเป็นตัว L ตรงชายหาดตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราควรจะมีเงินอยู่พอประมาณครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการเล่นหุ้นด้วยนะครับ วิธีการเล่นหุ้นครับก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็เข้าไปที่ Money and Service ครับ หลังจากนั้นตัวที่เราจะต้องซื้อครับเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ Market ครับปึ๊บนะครับ จะเป็น Beta Pharmaceutical นะครับ ประมาณนี้ให้เราซื้อให้หมดตัวเลยนะครับ เราก็แน่นอนครับ แนะนำให้ซื้อทั้ง สาม ตัวละครหลักเลยนะครับ อันนี้ผมกดค้างไว้เลย ก็เป็นการซื้อหมดตัวครับ จากตรงนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ช่างมันนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำภารกิจเนี่ยราคาเท่าไหร่เราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เราเช็คที่ My Portfolio นะครับ เราจะเห็นว่ามีหุ้นอยู่ตามนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนนะครับไปเป็นทั้งเทเวอร์แล้วก็ไปเป็นทั้งไมเคิลด้วยนะครับ จะซื้อให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เอ่อต้องบอกอย่างหนึ่งว่าภารกิจที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่หลายๆคนเนี่ยก็ส่งข้อความมาถามเหมือนกันว่าทำไม่เห็นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคหรือ trick แนะนำเล็กน้อยครับ แต่ตอนนี้ขอทำการซื้อหุ้นซื้อหุ้นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว เบต้านะครับ Pharmaceutical นะครับ ประมาณนี้โอเค ซื้อหมดครับโกนี่มีแค่แสนเจ็ดเองเหรอเทเวอร์โอเค เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ ตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเลขที่หลังหลังจากที่จบภารกิจนี้กันนะครับ ภารกิจเนี่ยมันคือภารกิจที่เป็นคล้ายๆกับ tutorial ครับ ในการปลดล็อกบอกว่าเออเราสามารถทำการซื้อหุ้นนะ เราก็พวกภารกิจในการลอบสังหารเนี่ยมันก็จะทำให้หุ้นของคู่แข่งเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับคู่แข่งในที่นี้ก็คือ เบต้า Pharmaceutical นั่นเองนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เป็นไมเคิลนะครับเหมือนกันนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ ซื้อให้หมดพอร์ตเลย โอเค แล้วก็ Money and Service ครับ ปึ๊บ แล้วก็ Market ครับ ตัวนี้นะครับ ภารกิจในการลอบสังหารเนี่ยผมไม่ได้รับมันน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ ภารกิจนะครับ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในภารกิจจริงๆนะภารกิจเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ที่เป็นภารกิจ tutorial แหละแต่ว่าผมเรื่องล่วงรู้อนาคตครับว่ามันจะต้องขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อดักไว้เลย ซึ่งตัวเนี้ยใน tutorial มันจะไม่ได้บอกนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็กลับไปที่แฟรงกินเหมือนเดิมครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับ เอาเดี๋ยวก่อนนะ รถหายซะงั้น รถหายไปไหนว่า เออตรงนู้นไม่มีนะครับ โอเคไม่เป็นไร ตรงนู้นมีรถจอดอยู่คันหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยใช้รถคันนั้นไปก็ได้ ก็ไปครับ เราไปรับ quest ภารกิจของเรเซอร์กันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้หลังจากที่เราปล้นรอบแรกนะครับ ภารกิจนี้สามารถรับได้ตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะ แต่ว่าผมอะยังไม่ได้ทำนะครับ อ่ะมาครับมา เราจะมานั่งรอเลสเตอร์ครับ เลสเตอร์ก็เข้ามานั่งอยู่ตรงมานั่งตรงนั้นแหละ
So what's up, man?
มีอะไรหรือเปล่า ครับ
Sit down and face forward.
นั่งลงแล้วหันหน้าตรงไป
Now, I don't have a lot of time.
เอาละฉันมีเวลาไม่มาก นัก
I know you need money.
ฉันรู้ว่านายต้องการเงิน
Did Michael tell you about Life Invader?
ไมเคิลได้เล่าเรื่อง Life Invader ให้ฟังหรือ เปล่าโอ้นั่นฝีมือคุณเหรอ
Shit, y'all you did that?
Look
มองตรงไปไม่ต้องหัน
forward.
มา
We're two strangers having a
เราเป็นแค่คนแปลกหน้าที่ ทักทายกันเฉยๆ
friendly chat. Don't pretend that you like Jay Norris.
อย่ามา บอกนะว่านายชอบเจนอริสหน่อยเลย โอ้ให้ตายสิผมไม่รู้หรอก
Man, I don't know, homie.
เพื่อน
I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves
หมายถึงว่า ใช่ไอ้หมอนั่น มัน เอาเด็ก มาใช้งานแล้ว
and stole and sold everybody's private information,
ก็ขโมยข้อมูล ของส่วน ตัวของทุกคนแถมยังขโมยไอเดียของเพื่อน
and even ripped his own friends' ideas off and walked around like the Messiah doing it, though.
ไปใช้อีก แล้วก็ทำอย่างกับว่าตัวเองเป็นพระเจ้ามา โปรดแต่ว่าให้
And I don't think the nigga deserved to have his fucking head blown off on T V.
ตายสิ อย่างนั้นหมอนั่นก็ไม่น่าต้องหัว ระเบิดออกทีวีแบบนั้นนะ
Aren't you just a moral majority?
โอ้น่านายเป็นคนดีมี ศีลธรรมงั้นสิเข้าใจได้ยัง
That's why the world is the way it is today.
ว่าโลกมันเป็นยังไงไอ้พวกกุย
When a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug and for a good cause.
รับจ้าง แต่ว่าใจสอนเนี่ ยเวลามีใครคิดจะ จ้างให้ไปจัดการ เรื่องให้ทั้งที่มันจะเป็น ประโยชน์
Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole.
ให้ตายสิ ฟังก่อนนะเพื่อน ผมก็ ชอบปรับสมองไอ้พวกโง่ๆพอๆกันแต่ ว่า
But I just don't look at the shit as doing a good deed.
มันประสาทจะกินน่ะ
Well, now you can, because it's not fool's head, it's asshole's heads.
ครั้งนี้ มันดีแน่เ พราะนี่มันไม่ใช่พวก โง่มันเป็นไอ้พวก สารเลวเลยล่ะ
And not just heads, you know, trashing cars or
ไม่ใช่สารเลว ธรรมดาด้วยมันเป็นตัวพ่อ เลย
planting lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds.
พังรถหลอกลวงปลอม หลักฐาน ไอ้พวก นี้มันตลบตะแลงเฮงซวยพวกนั้น
You know, we'll fix them up in our favor and we'll write a few our own.
เข้าใจ นะแบบว่า แก้ไข มันในแบบของเราถึงจะเป็นเรื่องที่ ผิดไปหน่อยก็เถอะ
Shit, okay, cool.
บาชิปอ่ะเข้าใจแล้วเข้าใจ
Right, so
แล้ว
you heard of Mollis?
ดีนายเคย ได้ยิน
Hell yeah.
Okay, so there's a new Mollis, sort of a super Mollis.
มอริสไหมมอริส เนี่ยมียาตัวใหม่นะ ครับชื่อมอริสอาไพโล
It's called Priapol. It's giving a living rigor mortis.
อาโพอะไรสักอย่างนึงแหละ มันทำให้ตายแบบ
Only Brett Lowry, C E O of Bill Clinton Research, paid off the F D A.
ทรมานแบบว่าเบสลอ รี่ ซี อี โอของสถาบันวิจัย บิลคลินตัน
He doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks.
เขาไม่สน ว่าไอยานั่นมันออกฤทธิ์ยังไงมัน ทำให้หนุ่มใหญ่กัดมาทั่วโลกต้องเป็น โรคหัวใจ
Hangover.
Yeah, that sucks.
วายตายให้ตายสิทุเรศชะมัดใช่ฉัน
Yeah, it does.
เห็นด้วย
Now, Mister Greedy Lowry is staying at the Von Castenberg Hotel in Richmond.
ไอ้ลอรี่จอมเขมือบ มันกำลังพักอยู่ในโรงแรมฟอนคอนเทเซอร์ในริช แมน
Of course, he'll be well protected, but
แน่นอนมีความมีคนคุ้ม กันเพียบแต่ว่าถ้ามาลาโลกนี้ไปแล้วก็
if he goes away, then America goes back to using Mollis, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of its stock.
อเมริกาจะได้ กลับไปใช้มอริสเหมือนเดิม และเบต้า ฟาร์มาซูติคอลก็ทำ กำไรมหาศาลให้ตายสิโอเคผมเข้าใจ
Damn, man. All right, fuck it. I got you.
แล้ว
Thought that you would. Now,
ฉันก็คิดว่านายน่าจะต้องเข้าใจนะเรื่อง
consider using a sniper rifle or sticky bomb, you know, whatever.
ว่าจะใช้ปืน ไรเฟิลหรือ sticky bomb ก็แล้วแต่นายเลยตาม
Do it your way, however you want.
ใจนายชอบแบบไหนก็เอาแบบ นั้น
I'm gonna make the investment.
ฉันจะไปลงทุนซื้อหุ้น
We don't speak about this or anything.
หน่อย เราจะไม่พูดเรื่อง นี้
So walk away.
หรืออะไรทั้ง สิ้น
I'll stay here till you're gone.
ตอนนี้นายก็เดินไปซะส่วนฉันจะนั่งอยู่ที่นี่จนกว่านายจะไปแล้วฉันค่อยไป โอ้โอเค ก็มีพิกัดมานะครับไปที่โรงแรมนะครับแล้วก็ตรงนี้เนื่องจากว่าผมมีปืนไรเฟิลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมทำภารกิจก่อนอันนี้ก็คือไปช่วยเทเวอร์นะครับในการสกัดพวกยิงไอ้พวกนั้นก็เลยทำให้มีปืนไรเฟิลครับเดี๋ยวก่อนนะโอเคมันไม่มีรถของเราจริงๆงั้นเอารถคันนี้ไปก็ได้ครับ มันจะเสียงดังหรือเปล่าวะ แล้วก็ใน อี พี นี้นะครับผมเปิดเพลงนะครับจากก่อนหน้านี้นะผมจะไม่ได้เปิดเพลงเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวอาจจะมีเพลงนิดนึงเดี๋ยวผมโอ้นี่จริงด้วยจริงด้วยเดี๋ยวตอนแรกผมปรับเป็นปิดเพลงอยู่นะอ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมปรับไม่ได้โอเคผมขอปรับไปปิดเพลงก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งใน เทคนิคนะครับในการที่จะทำให้หุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนราคาขึ้นลงเนี่ยไม่ใช่การนอนหรือรอเวลาผ่านไปครับแต่มันคือการที่เราเนี่ยจะต้องเข้าไปนั่งในรถนะครับเราก็รอฟังข่าวพวก breaking news หรืออะไรประมาณนี้หรือ hotline อะไรประมาณนี้ hot hot news นะครับประมาณนี้ซึ่งมันจะมีรายงานข่าวครับว่า ผู้บริหาร ซี อี โอ บริษัทนี้บริษัทนี้ถูกลอบสังหารอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละคือเทคนิคครับในการทำให้หุ้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงราคานั่นเองนะครับก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวอย่างตัวข่าวตัวนี้บอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงโอเค วิธีที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวปืนไรเฟิลนะครับจะเป็นการยิงระยะไกลเลยเราจะเข้าไปจอดใน ในโรงจอดรถนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเข้ามาด้านในครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าเร็วออกเร็วนะครับหลังจากที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดครับเพราะฉะนั้นทางหนีทีไล่เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าใครยังไม่ชำนาญเนี่ยอย่าเพิ่งมาจอดตรงนี้ก็ได้ครับลองขับวนๆดูก่อนนะครับโอเคผมมาจอดตรงนี้เรียบร้อยครับ พร้อมรับภารกิจการมาถึงแล้วเพื่อจะรับตัวเป้าหมายจากโรงแรมเขาจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับโอเค วางแผนการโจมตีอย่างรวดเร็วและหาจุดสังเกตการที่ดีของโรงแรมนี้นะครับผมไม่ขึ้นไปชั้นบนหรอกเอาชั้นชั้นนี้แหละเพราะว่ามันเป็นชั้นที่ออกง่ายครับภารกิจคือลอบสังหารเป้าหมายครับผมมีไรเฟิลตัวนี้มานะครับโอเค ทางออกนะครับของโรงแรมนี้จะมีทั้งหมดสามประตูครับคือหนึ่งนะครับแล้วก็ประตู ฝั่งซ้ายโอเคตรงนี้นะครับอาจจะดูยากนิดนึงสองประตูครับมีการ์ดอยู่ข้างในด้วยครับแล้วก็ประตูตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่านี่นี่ครับนี่นี่โอเคทั้งหมดสามประตูนี้ครับซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะออกที่ประตูไหนผมจะทำการเอ่อเรียกว่าซูมเอาออกมาก่อนนะครับรอมีคนเดินมาสังเกตที่ด้านขวาล่างครับมันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับว่าประมาณหนึ่งนาทีนะครับกว่าจะออกมารถคันนี้คือรถเป้าหมายครับซึ่งเราสามารถรอให้เป้าหมายเนี่ยเข้าไปนั่งในรถได้เราค่อยยิงก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้พวกการ์ดพวกนี้เนี่ยเขา จับตัวเราได้รวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยิงตอนที่ เป้าหมายเนี่ยเดินออกมาจากประตูเลยนะครับโอเค ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสามสิบวินาทีครับ ทุกคนออกไปได้เราต้องดูพื้นที่ให้พี่นี่ปลอดภัย โอเคประมาณสามสิบวินะครับมาแล้วเริ่มนับถอยหลังครับ อ่ะนี่ครับ พวกการ์ดต่างๆเนี่ยเขาเคลียร์มาสามประตูที่เพิ่งออกมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันมีทางออกทั้งหมดสามประตูในการเล่นแต่ละรอบเนี่ยคน ผู้เล่นนะครับที่มาดูตรงนี้เนี่ยถ้าไปเล่นเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกประตูเดียวกับผมนะครับโอเคเหลือประมาณสิบวิตรงนี้การเล่นแต่ละรอบก็เป็นการสุ่มประตูออกมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตั้งใจดูครับ ประมาณสักสาม สอง หนึ่งโอเคประมาณนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มเดินออกมานะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะใส่เสื้อสีชมพูโอเคมาแล้วครับ เสื้อสีชมพูจริงด้วยปั้งเรียบร้อยครับแล้วก็ทีนี้วิ่งหนีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราวิ่งหนีไม่ทันนะครับ เราเนี่ยจะต้องอทำการขับหนีตำรวจด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเกิดเราหนีทันออกจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะทำให้พวกการเนี่ยไม่สามารถหาร่องรอยของเราได้ครับบอสบาดเจ็บเรียกรถฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ อ๋อไม่ได้บาดเจ็บแล้วตายแน่นอนครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปิดโอเคเปิดเปิดช่องไหนก็ได้ครับ
Again, the Digi family of mobile games. It's a revolution in human interaction.
โอเคเหมือนจะมีข่าวมาพอดีเลยนะครับจะเป็น breaking news หรือ
It's a revolution in social.
hot news อะไรประมาณนี้ครับ เอ้าภารกิจรอบรอบสังหารเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้ใช้เวลา สาม นาที ห้าสิบเจ็ด วิครับ โบนัสซุ่มยิงนะครับ แล้วก็ได้เงิน เก้าพัน ด้วย
This is Weasel News.
เนี่ยครับ คือมันจะมีข่าวขั้นรายการมาครับ แม้ว่าจะเป็นช่องเพลงก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟัง เอ้าสังงั้นจะอุตส่าห์ให้ฟังข่าวสักหน่อย
Idiotic news.
โอเค เรากำลังโทรไปในงานครับ เฮ้ย งานเรียบร้อยแล้วครับ ฉันรู้ทำดีมาก
Well, shit, let me know
เอาละ ให้ตายสิบอกผมนะ ถ้ามีงาน ต่อไปเข้ามานะแน่นอน
Will do, uh, but before that, I've got to tell you something.
แต่ว่าก่อนอื่นฉันมีอะไรจะบอกพอร์ตหุ้นลงทุนของเราเนี่ย
Our investment portfolio is getting a little, uh, successful, so I figured we needed some tangible assets, property.
ค่อนข้างจะแบบ ประสบความสำเร็จมากเลย เพราะงั้นเราต้องซับ เอ่อเราต้องการทรัพย์สินที่จับต้องได้อย่าง เช่นอสังหาริมทรัพย์ฉันเลยจัดการซื้อบ้านไปที่
So we bought a house in the Vinewood Hills.
ไววิววูด
Yeah, sure, man, whatever. You know best about this shit.
ไอไววูดฮิล ได้แน่นอนเพื่อน ตามใจคุณแล้วกัน
And we needed someone to live there for tax purposes, so
เราต้องให้บางคนเข้าไปอยู่เพื่อ เป็นเรื่องเกี่ยว กับภาษีเพราะ
some guys are moving your stuff in.
งั้น จะมีคนขนของของนายเนี่ยเข้าไปอยู่
Oh, shit.
นะโอ้ยตายสิหมายถึงผม
Meaning I don't have to live with my crazy ass aunt no more?
ไม่ต้องทนอยู่กับป้าสนิทแต่ของผม แล้วใช่ไหมเนี่ย
Man, I don't know what the fuck to say, dog.
ให้ตายสิผมพูดอะไรไม่ออกเลยนะเนี่ย
Don't say anything, especially if a man in a suit comes to the door.
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นโดยเฉพาะเวลามีคนใส่สูทมาหานายที่บ้าน
Ah, I'm joking. That probably isn't gonna happen.
ฮ่าฉันล้อ เล่นนะ นั่นไม่มีทาง เกิดขึ้นอยู่แล้ว
It's yours. Enjoy it.
มันเป็น บ้านของนายแล้วนะขอให้
three six seven one Whispy Mound Drive.
สนุกสาม หกเจ็ดหนึ่งวิสซี่ไมล์
Tribal bands, tramp stamps, treasure maps, human centipede diagrams, and barbed wire biceps.
โอเคตรงนี้มี ข่าวอยู่นะครับ
Weasel News, confirming your prejudices.
โอเคก็หลังจากข่าวจบเนี่ยมันก็จะเป็นสถานีเพลงทั่วๆไปนะครับผมขอปิดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมาเราเข้าไปทำการขายหุ้นกันครับก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่ Money and Service นะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวสีเขียวเหมือนเดิมแล้วก็ My Portfolio นะครับสังเกตว่าเนี่ยครับเราจะได้กำไรมาครับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็เทียบเท่าเป็นเงินแสนสามประมาณนี้ครับหนึ่งสามเก้าสามเจ็ดเจ็ดโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ขายหมดทุกคนนะครับรีบขายนะครับเพราะว่าตรงนี้ข่าวมันออกแล้วว่าผู้บริหาร ซี อี โอ ของบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งตายนะครับก็เลยทำให้หุ้นของตัวเบต้านะครับขึ้นโอเคมามามารีบขายรีบขายรีบขายน่าจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเทเวอร์จะได้น้อยนิดนึงโอเค สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก เหมือนเดิมนะครับได้กำไรมาอยู่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่ะก็ยังดีครับที่ได้นะครับโอเคจาก แสนเจ็ดหมื่น เป็น สองแสนห้าหมื่น แล้วก็สุดท้ายครับไมเคิลมีเงินอยู่ล้านกว่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่านี่อะไรสนามกอล์ฟหรือเปล่ามาตีกอล์ฟมาตีกอล์ฟ <laughs> โอเคขายหุ้นครับไม่เอาครับอะไรเนี่ยร้อยหนึ่งไม่มีเอ้ยเราเราไม่มีเงินเหลืออยู่ในตัวใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็รวยเดี๋ยวเราก็รวยได้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก เช่นเดียวกันครับโอเค sell all ครับเราก็ confirm ได้ผลกำไรกลับมานะครับเป็นล้านห้านะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็จะเป็น quest ภารกิจตัวแรกที่เราสามารถปั๊มเงินได้นะครับเราก็ตรงนี้เนี่ยด้วยจากที่ว่ามันถูกมันถูกแก้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือผมลองทดลองดูแล้วว่าถ้าเรายังไม่ทำภารกิจนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้ทำภารกิจต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกก็เลยต้องทำภารกิจนี้นะครับโอเคจบแค่นี้ครับเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ